เบ็ดซาบิกินี่ปกติไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับแต่ว่าถ้าไม่กินนี่เราจะใส่ก็ได้นะครับ โดนแล้วปลาไร่น้อง นี่โดนหมึกกระดองนะครับ เอาดึงโดนแล้วครับผมลงปุ๊บโดนปั๊บนี่4 โมงเย็นครับ วันนี้มาตกปลาสะพานสารสินกันครับเอาเบ็ดซาบิกิมาครับผมมาตกซาบิกิอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ติดเหยื่อกุ้งมาครับ เดี๋ยวเผื่อว่าต้องเกี่ยวเหยื่อนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับผม น้ำก้าวค่ำนะครับวันนี้ ได้ไหมอ่ะ
มาเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
เพิ่งมาถึง
ไอ้นอนครับ
อ๋อตีนะอ๋อไอ้ drop shot เนี่ย
ครับผม
น้ำก้าวค้ำไม่ค่อยเดินวันนี้แต่ว่า ไม่กัดเลยโหน้ำไส้แจ๋วเลยนะ
ผมเปิดเลยได้คลิปโก้อันนี้
<laughs> ขอบคุณมา <laughs> เดี๋ยวลองเอาเวทโซ่มาวันนี้
อ๋อ
ครับเดี๋ยวลองเลย
ไม่เห็นคอยมาแค่นี้
ครับไม่ค่อยได้มา หลังเคี้ยว หลังเคี้ยว
กินมั่งไม่กินมั่ง
กินบ้างไม่กินบ้างอย่างเดียววันนั้นผมมาไม่กินเลย
ได้ตันละ อยากกินเลยแต่ว่านานๆว่าของเนาะ
<laughs> อ๋อ ใส่ตัน เอากินข้างนอกนะ
โอ้ดีครับเลโก้อยู่ใน YouTube อยู่กัน
สวัสดีครับผม อ๋อขอบคุณมา <laughs> ครับผม
เลโก้ตุกคลิปอะ
มาตกไหมวันนี้
อะ
มาตกไหม
ไม่อะผมตกอยู่ผมเดินเล่นๆเส้นน้ำก็เดินมาเลยเล่น
อ๋อ ครับนี่เห็นผีก็โซ่ได้อยู่นี่ลังเคี้ยวโอ้โทษครับนั่นได้เป็นนานเลยลังเคี้ยว
ๆผมตัวตกอยู่แถวบ้านในร้ายมันเพื่อมังโกกัน
ช่วงนี้เงียบเงียบเงียบกริบเลย
อะ
ได้ครับผมได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวให้เป็นได้ให้ก็ได้ครับ
ได้ได้
ครับ
อันนี้ก็ได้ครับผมยกโก้ก็อยู่กับ
ครับผม
โก้ข้างหลังว่ะ
นี่ได้ครับผม
ผม ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวบอกโก้พูดที่ว่าเอารูปเข้าไปเซฟโก้
อ๋อขอบคุณมากครับผม นี่ครับวันนี้เรามาใช้เบ็ดซาบิกิกันนะครับ เดี๋ยวเบ็ดซาบิกินี่ปกติไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับแต่ว่าถ้าไม่กินนี่เราจะใส่ก็ได้นะครับใส่เป็นกุ้งชิ้นเล็กๆครับผม เพราะเวลาปลากินนี่มันจะกินขนนี่ครับขนที่มันเป็นสีๆนี่ครับ เราก็จะได้อย่างนี้ครับ ชุดซาบิกินะไปครับลุย โอ้ทำไมมันเงียบอย่างนี้ เงียบฉี่ ตาไม่ติดจะเกี่ยวหินซะอีกอะไรวะ เอาโดนแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อลูกกระมองมัน drop shot โดนแล้วครับ <laughs> นี่ก็โดน <laughs> นู่นก็โดน drop shot ทำงาน drop shot ทำงานใช่ไหม แต่ซาบิกิไม่กิน <laughs> เออซาบิกิไม่กินกิน
เราไม่กินนะ
drop shot อ้อยลูทัด ไอ้นี่ตีนอนตีอาจีได้นะนะ ได้แล้วนี่มาถึง <laughs> ไม่เงียบแล้ว โดนอีกแล้วครับคราวนี้อะไร โอ้ตัวนี้เป็น สวยครับตัวนี้เป็นกล้วยญี่ปุ่นนะครับนี่ กล้วยญี่ปุ่นน้อง
โอ้
กล้วยญี่ปุ่น
อันนี้ก็เรียกให้แล้วกูนี่
กล้วยญี่ปุ่น
อะไรนะกูอ่ะ
กล้วยญี่ปุ่น
อ๋อเนี่ยที่ปากกล้วยที่กูหวานนะ
ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยญี่ปุ่นครับสวยเลยครับ กินเบ็ดโซ่ดิ
เอาอยู่นะ นั่นเล็ก
<laughs> กล้วยญี่ปุ่นมาแล้ว น่าลูกปลาเป็นก้อนเลยจีเลย ตัวใหญ่แล้ว ของ
โอ้ก็น้องก็น้อง
เอาโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เย้ โดนแล้วปลาไรน้อง โดนแล้วของน้องเขา กล้วยญี่ปุ่นตรวจช่วยเลย <laughs> บ้านบ้านบ้าน กล้วยญี่ปุ่น นู่นเขาโดนหมึกแล้วครับ ต้องลงล้างแล้วไหมนั่น หมึกดองมาอ่ะ
ดอก
หมึกดอง
ครับ
สุดยอด
ลอยมาแล้ว
นี่ อ๋อหมึกดองนู่นขึ้นมาแล้ว นี่โดนหมึกกระดองนะครับ หมึกกระดองหมึกกระดอง หมึกกระดองครับผม ต้องลงไปเอาขึ้นทางข้างล่างนะครับ ไม่มีสวิงอ่ะ
ไม่เอาขึ้นมาแต่
คืนใด
มันยังไม่ดองไม่
หอมหมึกหอมแต่ตัวใหญ่
ไปเลย
หมึกดองเนาะ
มันคือปลาเก๋าไม่ออกมั้ย
หมึกดองหมึกดอง หมึกดองอย่างเงี้ยเลย ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อใช่โอ้หมึกกระดองเดี๋ยวอีก <laughs> สุดยอดครับงานนี้ โอ้ นี่นั่นหมึกกระดองตัวใหญ่เลยครับ สวยเลยครับ ผ่าน จิตตังตัวใหญ่นะน้องนะ จิตตังนั่งเซิร์ฟ โอ้ไอ้ตรงนี้
มาดูปุ๊บไปตกปลาใต้ต่อเลย
อ๋อนึกมันมากินเนี่ย
ไอ้ครับ
นี่น้องเขาได้ขี้ตังกับปลาใช้ได้เลยครับหนึ่งขี้ตังหนังสือใช้สวยได้ปลาแกงแล้ว ครับ ในวันที่ลมแรง เดี๋ยวลองซาบิกิดูครับ
โดนแล้วค่ะนี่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 ค่ะ
ใช่ครับลองดูครับนี่ใส่สามตาพอครับ ไม่ต้องไกลนะครับหย่อนใกล้ๆนี่ครับ เอาดึงโดนแล้วครับผมลองปุ๊บโดนปั๊บนี่ กระมองครับ มาแล้วกินซาบิกิ นี่ กระมองครับผม เฉย นี่ เป็นปลา อะไรวะ ชักล่าครับไม่รู้ปลาอะไรครับนี่ โดนแล้วครับ เก็บไปทอดนะครับ แสดงว่ามีฝูงลูกปลากระมองอยู่นะครับเนี่ย ทำไมกัดหลุดกัดหลุดอ่ะ โดนครับผมโดนแล้วโดนแล้ว นี่คราวนี้เป็น ขี้เหม็นครับ ขี้เหม็นตัวเล็กปล่อยครับ มีต่อครับผม โดนครับโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว ขี้เหม็นอีกแล้วครับตัวเล็กอีกแล้วครับเนี่ยเก็บดีกว่าครับ เมื่อกี้ปล่อยไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเก็บอีกตัวครับ นี่เอาไปทอดครับผม ช่วงนี้ตกแต่ปลาเล็กครับผม เป็น หาเรื่องปลาเล็กครับ เหยื่อปลอมไม่กินครับช่วงนี้ เหยื่อปลอมไม่กินก็ต้องโดนเหยื่อสดครับ เงียบ เอาโดนตรงนี้ครับผมนี่ มาสวนตรงนี้ครับนี่อ้าวตัวใหญ่เลยครับนี่ว่าไปแล้วนี่ ขี้เหม็น มาสวนซาบิกิ ข้างหน้านี่ครับ โอ้ ไปได้อยู่ครับผม กลายเป็นเซียนปลาเล็กแล้วเรา แบตเตอรี่จะหมดแล้วครับตกอีกสักไม้ครับเลยเดี๋ยว ต้องค่อยไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ อะไรกันนี่ นี่เมื่อกี้กินข้างหน้านี่ครับ ระวังลื่น โดนครับผมโยกหน่อยโดนเอาหลุด หลุดไหมไม่หลุดมาแล้วโอ้โห อะไรอีกอะ ขี้เหม็นถล่มแล้วครับนี่ โดนอีกแล้ว นี่ครับ ตัวใช้ได้อยู่นะครับ ตอดครับตอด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 ดึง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 แล้วโอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับนี่ ขี้เหม็นไซส์สวย วันนี้ผมมาตกปลาขี้เหม็น วันนี้ผมมาตกปลาขี้เหม็นครับ ตอดดึงดึงหนักหนัก โอ้ ดึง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 โอ้โห ขี้เหม็นตัวสวยครับตัวนี้เอ้าลูด ตัวนี้ใช้ได้ครับ ตอดครับโอ้ตอดหนักเลยตัวนี้ตอดหนักครับตอดหนัก เอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้ว หลุดเหรอ โอ้ไม่หลุดโอ้โหขี้เหม็นขี้เหม็น สวย นี่ครับ ขี้เหม็น โอ้ดึงดึงดึงครับดึงดึง โอ้ดึงดึงดึงอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ครับโอ้ขี้เหม็น สวย อยู่ครับผม มาอีกแล้ว มันอีกแล้ว แล้วครับ 5:30ต้องกลับแล้วนะครับวันนี้สรุปก็คือผมยังหาปลาใหญ่ไม่เจอครับนี่ได้แต่ปลาขี้เหม็นครับวันนี้ผมมาตกปลาขี้เหม็นโดยแท้ครับนี่ เห็นไหมครับ ปลาขี้เหม็นอย่างเดียวเลยครับ พอได้ทอดอยู่นะครับปลาใหญ่ช่วงนี้หายากมากครับผม ก็นี่ได้แต่ปลาขี้เหม็นนี่ตัวเล็กๆอย่างนี้ ตัวเล็กอย่างนี้ครับ เอาไปทอดได้อยู่นะครับ โอเคครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ